วใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเกทั้งแม่ค้าหางเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน <laughs> ทาครีมนะจ๊ะนวดครีมที่แขน เชาะเชาะแล้วขากางไว้กางไว้ฮึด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 ออกกำลังกายช่วงนี้ อ๋อจะบอกว่าอะไรหรอ อยากกินอะไรเหมือนหนักร้อยยี่สิบหกโลเว้ยแต่วันนี้เดี๋ยววันนี้จะไปหาหมอโรงพยาบาลยันฮู ยาหมดนะดูเปล่า หมดจริงนะจ๊ะเหลือชุดเดียวกลางวันอะ ให้ดูปะล่ะไม่จะหาว่าไม่ต้องเพราะว่าเราโตแล้วพูดคำไหนคือคำนั้น เข้าใจปะ วอนจะเป่าคาถามหาแล้วรวย วอนหัวใจคนสวยให้มันหลง เสน่ห์ <laughs> อะไรนะ พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้ารองรักใครขออย่าให้เบื่อเรา ชอบชอบถ่ายวิดีโอเก็บไปดูไงมันแบบว่า หน้ามันแปลกๆดีไงใช่ไหมล่ะ <laughs> เห็นแล้วก็ตลกบ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมล่ะ ไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมาก แมวเราเองอะ